อ่ะพอดี เพื่อนในเอ่อผมชวนเพื่อนในตี้นั่นแหละอยากจะลองลงดันแดคูล่าแบบลงเป็นปาร์ตี้ดูสักรอบหนึ่ง นะฮะก็เดี๋ยวเอ่อจะลงแค่รอบเดียวปิดท้ายก่อนนอนเดี๋ยวลองดูว่าจะผ่านไม่ผ่านอะไรยังไง โอเคพร้อมแล้วครับ
แป๊บนึงนะครับจันเจมีคนจะจบโอเอ็กแล้ว จันเจไม่รู้จันเจมาพอดี
อ๋อ
ยังไงเอ่ย
เมื่อกี้พี่มาเรียกจันเจแล้วจันเจก็เปิดหูมาพูดเลย
เฮ้ย ได้ยินไง
รู้ใจอะดิ
เปิดหูพูดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงจันเจเดี๋ยวโอเอ็กจะจบละ
โอเคได้ครับ
นี่ support ตัวไหนเนี่ย
support อีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
เยอะปะแหละผมเดิน quest สี่ตัวไง
อ๋อ
ที่สุดเลยกูนึกว่า scholarship
ไอ้ได้ซาโปเมลอะไรนั่นขายโดนแบนก็เดินห้าตัว
ไอเปียวนี่มึงหลุดหรืออะไรเนี่ย
อัปเดต แอล ดี มา
พี่การ
ครับ
เฮ้ยเอ้การลงเสียงปกติแล้วป่ะเนี่ย
ยังนะ
งัดเลย
พี่การนะเชียงใหม่อยู่นะ
ไอ้ที่เหลือกูชิน
ทำเสียงกันไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าพี่มาชินแล้วแต่แค่เสียงไม่ก้อง
อ๋อ
เสียงมันเข้มๆนะ
ชิน
เฮ้ย
ถามว่างัดยัง
กำลังงัดกำลังเอ้ยกำลังไปงัด
ไม่ได้งัดข้อเหรอฮะ
เดี๋ยวรอเพื่อนเขาลง ในกิจกรรม โอ เอ็กซ์ Quiz นี่สักครู่
โยนมาเราแน่นะก็โยนเก่งซะด้วยคนนี้
งัดกับตัวเด็กใช่
ฮะ งัดกับใครก็ได้ตอนเนี้ย
เดี๋ยวลองลงดูตาหนึ่ง
งัดกับใคร
เบสพร้อมแล้วฮะ
ไม่เอาผมขอพูดซ้ำตอนนี้ก่อนเลยแล้วกันก่อนจะลงคือเงื่อนไขพอลงเป็นปาร์ตี้ปุ๊บเนี่ย ตอนเลือดบอสลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไปไปไปมีคนมา
ทุกคนในตี้นะครับ
โอ้ยไป
ทุกคนในตี้
ผมก็ช่วยตี
จะต้อง
ไม่ได้ยืน
ควรจะต้องชน
ไม่ได้ลืม
บอลเลือด คนละสองลูก ชนปุ๊บกดปั๊มเลือด นะฮะ
รอดไปแล้วมึง
แล้วที่เหลือมันก็จะวนเหมือนโซโล่เนี่ยแหละ
ล้มเป็นผัก จานเจมีพวกดอกครึ่ง
มีปล่อย skill ทะเลเลือด
แต่เอ้แต่จานเจก็ไม่ต้องไม่ต้องเก็บดินะเออ
อยากเล่นแล้ว
เอ้ยต้องเก็บดิเออต้องเก็บเพราะว่า
จานเจต้องเป็นคนตีไอเนี่ยต้องเป็นคนตีวันเดอร์เลอร์เพราะถ้าถ้าตีบอสบอสมันจะตายเร็วเกิน
ไม่เดี๋ยวเบสไม่มีเพื่อนตะไนมันไอวันเดอร์เลอร์ไวอยู่ แต่กำลังคิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดให้จานเจ เดี๋ยวนะ จานเจต้องเป็นคนยืนใช่ไหมงั้นนี่จะนอน เพราะจานเจมีโอซิลิสไงถูกป่ะ แต่ว่าจานเจต้องเก็บระเบิดด้วย เอ้ยไม่ต้อง ไม่ได้ต้องเก็บ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขาวางแผนจะเล่นยังไงเนาะแต่เดี๋ยวเราจะเราจะพยายามเล่นตามแผนที่เพื่อนเขาคิดเอาไว้แล้วกันครับ
มาร์คมาร์ค
ฮะ
ไอ้แม่ค้าตี้ผมนี่เขาไม่ on disc ใช่ไหม
เขาบอกว่าเออเขาบอกว่าเขา ตอนที่เข้ามานะเขาบอกเขาขอเรื่องนึงคือเขา on disc ไม่ได้ ไม่แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะย้ายย้ายได้นะถ้าแบบ
ไม่ ได้อยู่แต่ว่าเขาใช้ skill เดียวเอง
ไม่อันนี้เดี๋ยว
ทั้งเกมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยให้เดี๋ยวไปคุยให้ไม่ไม่นึกว่าจะคุยกันแล้วไง
เขาเขาบอกเขาไม่มีเงือกเขาเลยไม่ เขาเลยแบบ เข็นรถอย่างเดียวเลย จริงๆผมเห็นมาตั้งแต่วันแรกๆแล้ว
ไปแล้วโอเค
ดู อ้าว
จานเจจานเจจะต้องเก็บลูกระเบิดสองลูกด้วยนะฮะช่วยช่วยเก็บลูกระเบิดไปสองลูกนะ
นี่แหละอ่ะอย่างที่บอก
ไม่ถ้าเขาเล่นสายเนี่ย
แล้วกด
ผมอยากให้เขาใส่เซตพิษมากเลย
โอเค เบสวันเดอร์
สี่สิบแล้วสี่สิบแล้ว
อุ้ย
มีคนตาย
ตาย โอ้ไม่ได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 ้
เรือไม่
ทีขออีกทีลืมตีมันเลยครับ
เรื่องการเจอันนี้
เดี๋ยวผม
เช็คปิด
เอาดอกเหลืองมาใส่ในคีรัต
งง
เดี๋ยวนะ การว่าจะเจโซโล่ผ่าน
อีกการลงก็คือ
ให้คนอื่นแบก
อาจารย์หยุดก่อน
จานเจล้อมหนึ่งโอเคให้ให้จานเจตายมา อุ้ยผ่าน
เนี่ย
โอเคให้ผ่าน
อ๋อ
ตามใหม่ได้ ผ่านเลยก็ได้ครับจานเจ
หยุดก่อนจะเริ่มใหม่ได้ง่าย
ไม่ใช่ยังไงต้องลงสาม
ลงอีกหลายรอบลงอีกหลายรอบ
สามได้อยู่แล้ว
ยังไม่ได้ลง
พี่
แต่วันนี้แหละ
ช้านะน้องพิมพ์น้องพิมพ์จองคิวอีกแล้ว
ที่ stream มาก็คือนี่แหละที่มาบอกว่าประมาณนี้ง่ายดี
ก็
นี่ขนาดแตกไปสี่คนเนี่ย
ยังมี skill ไม่ใช่ skill เออใช่แหละ skill passive มันก็เลยรอด
เมื่อกี้คือปิดบอลเลอร์ไม่ทันใช่ไหม
กูลืมตี
ลืมตีมากกว่า
แต่ตาต่อไป
เพราะกูเห็นแล้วถ้าวันเดอร์เลอร์ปิดทันเมื่อกี้กูปั๊มยากขึ้น
ไม่เพราะจานเจใส่เซ็ตโอดินด้วยแหละ
อืม ที่อะไรวะเนี่ย
กี่ทีเดียวมอนตายหมดเลย
ออกเป็นล้าน
ตาต่อไป ผมจะไม่มี passive จาก ไบโอดินแล้ว
ปล่อยตัวรับใช้งาน
ทีเนี้ยในในจริงๆอ่ะในจุดประสงค์ก็คืออย่างเมื่อกี้มันเหมือนกับผมแบกโซโล่ใช่ไหม ทีเนี้ยที่อยากจะเล่นคือเราอยากจะรู้ว่าถ้าเราเล่นเป็นเป็นปาร์ตี้จริงๆที่มันเป็นการลักษณะประสานงานทั้งกลุ่มจริงๆอ่ะมันจะต้องทำยังไงถึงจะผ่าน เมื่อกี้ที่เพื่อนเขาบอกให้หยุดผมผมเข้าใจนะแต่ที่ผมไม่หยุดเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออก็ คือมันจะชนะก็ก็ตีให้มันแบบให้มันผ่านไปเลยอะไรประมาณนี้ฮะ
กันนะเชียงใหม่ปะ
อันนี้คือ
อยู่เชียงใหม่มันห้าง
เออเออน่าอยู่เชียงใหม่ก็โหด
ผมปิดไมค์ใน Discord อยู่นะที่ผมพูดพูดในเนี้ย
อะไรนะ
เพื่อนใน Discord จะไม่ได้ยิน
อ๋อพวกเราเหรอ
น้องใจเย็นก็พูดก็ได้
แต่ว่าเราจะได้ยินได้ยิน
โอเคเหมือนเดิม
เพื่อนเพื่อนอยู่
จานเจน่าจะอยู่ซ้ายบนมั้งเราเก็บระเบิด ต้องเก็บสองลูกนะจานเจ เดี๋ยวกูเก็บแถวแถวนี้ให้
หนึ่งลูกสองลูก
อันนั้นได้ไหม
น้องพี่คืนนี้บอทไหน
อะไรนะพี่แพร
คืนนี้บอทไหน
ว่าไม่น่าหรอวะ
อะไรนะ
บอทไหน
กด
บอทไหนคืนนี้เหรอ
หมดเลย
เลยมันไวเกิน
ยังไม่ทันได้กดเลย
โอ้โห
แต่เจต้องหยุดตี
damage จานเจเร็ว
ยังเปลี่ยนไปขี่ก่อน
อ๋อ โอเคเข้าใจได้ละเพราะว่าจานเจ
เดี๋ยวคืนนี้ลองดูมังกรฟ้าก่อนไหมพี่แพรเพราะว่าเมื่อเช้าตื่นมา
เอางี้ป่ะล่ะ
ทำ quest มังกร
ให้จานเจ
ก็น่าจะผ่าน
ใช่แต่ผมว่าต้องอย่างนั้นคนที่แรงที่สุดต้องต้องย้าย
โอ้โห
อันนี้ก็น่าจะผ่าน
อันนี้อันนี้
ง่ายไป
ก็คือคือตอนนี้ผมว่าผมเข้าใจเข้าใจเกมแล้วแหละผมน่าจะผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้จานเจจานเจก็โซโล่ได้เลยเอาจริง เพราะว่ามันน่าจะ
ถ้าเราเก็บลูก
แต่มัน
ใช่
มันยังทำให้ผ่านแบบแบบเป็นทีมที่เพื่อนทุกคนรอดไม่ได้ฮะ ก็เลย
เข้าสี่สิบเลย
จานเจเดี๋ยวตอน
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
ตอนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ตอนมันระเบิดไม่ใช่ดิตอนมันระเบิดออกมา
ครับ
ให้จานเจเปลี่ยนเป้าไปตีลูกน้องมันก่อนเพราะว่าเพราะเมื่อกี้คือจานเจตีบอสมันเลยอ่ะพอตีบอสมันเลยอ่ะมันเข้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรายังฆ่าลูกไม่ทันเนาะพอฆ่าลูกไม่ทันอ่ะ พวกผมอาจจะตายเพราะลูกแต่จานเจไม่ตาย
โอเค
ลูกมันจะมาตัวเดียวแหละวันเดอร์เลอร์
มันมันเกิดทางซ้ายครับเคยตอน บอสมันเก็บลูกบอลเสร็จปุ๊บก็มันจะให้มันผลักไปทางซ้ายเลย
ใช่ คือเพราะจริงๆอย่างที่เมื่อกี้ที่ตีแบบรูดมากๆเลยเพราะว่าถ้าเราเก็บลูกบอลครบอะครับบอสมันจะเปาะกว่าตอนตอนที่จานเจโซโล่เยอะมาก อันนี้ก็เหลาแบบ หายไปเลย
อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวพอบอสเจ็ดสิบปุ๊บผมจะเอาติ๊ก auto ออก แล้วก็จะไปเอ่อไปติ๊กไล่หวด ไล่หวดลูกน้องมันแทน
อืม
คืออย่างที่บอกฮะจุดจุดประสงค์ไม่ใช่แค่ต้องการแค่ให้ผ่าน คืออยากรู้ว่าผ่านในลักษณะผ่านเป็นปาร์ตี้ มันต้องยังไงโดยที่ไม่ได้ ไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งแบกนะฮะ ผ่านแบบทั้งปาร์ตี้อ่ะมันมันจะเป็นยังไง เพราะไม่งั้นการ
damage เราน่าจะถึง
การมาเล่นมามาเล่นให้ดูมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะสำหรับตี้คนแบบปกติทั่วๆไปที่ไม่ได้มีคนแบก
ตอนระเบิดอ่ะ
ใช่ไหม อ่ะนี่ผมเอา auto ออก ผมจะเก็บลูกบอลสองลูกเหมือนเดิม
เนี่ยมันต้องแบบขยับไป
ทันใช่ไหมโอเค
แล้วผมก็เด้งเลือดมาทีนี้ผมจะไม่ตี
โอ้ ลูกน้องอยู่นู้น โอเคเข้าสี่สิบเปอร์เลย
ผมจะไม่ตี
ไม่เรือมันจะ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 เรือ
อ๋อจานเจไม่ได้ตีใช่ไหม
ผมจะไม่ตี
ไม่ได้ไม่ได้ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเรียน อ๋อแต่จานเจจะมีโอเกิดมา
ไม่ได้
จานเจปล่อยปล่อยตายให้หน่อยได้ไหมยังยังไม่ต้องผ่านก็ได้ครับ
โอเค
เดินเข้าเลือดแล้ววิ่งเข้าเลือดเลยครับน่าจะเร็วกว่าอ๋อไม่เดี๋ยวจะระเบิด
เดี๋ยวมันระเบิดละ โอเค เมื่อเมื่อกี้นิดนึงตรงที่ว่าจริงๆจานเจฆ่าลูกน้องเสร็จอะจานเจตีบอสต่อได้เลยนะอ่าคือจริงๆผมแค่ถ้าลูกน้องแตกปุ๊บเข้าบอสเลยให้สี่สิบเปอร์ไวที่สุดเมื่อกี้เรา ปิดไม่ทันจริงๆถ้าเข้าปิดทันอะมันก็จะเข้าฉากลอยเลย ประมาณนั้น
เดี๋ยวลองใหม่
ไป
เดี๋ยวลองใหม่
นอนดีกว่าไม่ได้ ไปเว้นนี่
คืออันเนี้ยมันได้อย่างมากแค่สองคนเท่านั้นนะฮะ
เปลี่ยนเป้าลูกน้อง ตีบอสได้เลยฮะ
เลือดมาเต็มก่อน
โอ้โหตายสามเลยว่ะ
ไม่ผมตายว่ะ
จริงๆจานเจมันก็ประมาณนี้แหละแต่ว่า
เดี๋ยวมันจะระเบิด
เรา
ก็ไปรอด
ไม่ตายอันนี้เลือดไม่ลดด้วย
คือจริงๆอะตอนเนี้ย
ก็ประมาณนี้
แต่มันประมาณนี้อาจารย์เจ
ก็ประมาณ
นี่นี่เดานะตอนที่พาแต้วลงมาเหมือนไม่รู้นะตอนแต้วแองเจลัสมันช่วยหรือเปล่าเดี๋ยวตอนที่แบบเหมือนรู้สึกว่ามันไม่ตายอะตอนลงมา
ไม่ได้อะไรเลย
แต่แต่นี้ดอกยากจริง
ชิบชิบ
ประมาณนั้น แหละ
ขอบคุณครับผม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาคุยต่อเดี๋ยวขอผมพูดปิดคลิปแป๊บเดียว
ได้
อ่ะก็อันนี้ ประมาณนี้ครับ คือมันก็ยังจบด้วยการที่ที่มีคนแบกอยู่ เพียงแต่ที่เห็นไม่เกี้ย เอ่อจากที่วิเคราะห์และจากที่ดูนะครับ หนึ่งเพื่อนเขาอยากจะไม่ใช่อยากจะสิ มันจะต้องเก็บลูกน้องให้หมดก่อนที่บอสจะแตะเลเวลสี่สิบเพราะพอบอสมันแตะเลเวลสี่สิบปุ๊บเนี่ยมันจะยกทุกคนลอยขึ้นมานะฮะแล้วมันก็จะปล่อยไอ้บอลบอลเลือดบอลเกงกิอ่ะที่ผมชอบพูดว่าบอลเกงกิในเรื่องดราก้อนบอลอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะปล่อยลงมา เอ่อเพื่อน ใน จะใช้คำว่าอะไรดี จะบอกว่าในความต้องการหรือยังไงดี คือในการเล่นละกันอ่ะในการเล่นเพื่อนเขาอยากให้เก็บลูกน้องให้หมดก่อนที่บอสจะเลเวลสี่สิบไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ คือมันจะมีลูกน้องที่เป็นไอไอ พวกค้างคาวกับลูกน้องที่เป็นตัวใหญ่ๆฮะเป็นไอตัว Wanderer เป็นตัวหมวกฟักทอง เป็นตัวซอมบี้อะไรประมาณเนี้ยก็คือเก็บพวกเนี้ยให้หมด แล้วทีเนี้ย ตอนที่เพื่อนตายไม่เกี้ยผมผมดูแต่ตัวคือผมโฟกัสตัวผมเป็นหลักผมอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถโฟกัสอะไรหลาย ๆ อย่างได้พร้อมกัน ผมโฟกัสตัวผมเป็นหลักคือโฟกัสเอ่อเลือดตัวเองเพื่อไม่ให้เลือดตัวเองตาย ก็จะพยายามดูเลือด ดูยา ดูว่าจะต้องเอ่อกดยายา cooldown ได้ไหมถ้ายา cooldown ไม่ทันผมจะกด berserk ให้เลือดมันเด้งขึ้นมา สุดท้ายคือมันเลยกลายเป็นอย่างที่เห็นว่ามันเหมือนกับผมแบก ผ่านดันพอเลือดผมมันไม่ตายอยู่คนเดียว นะฮะ ก็มันเลยไม่รู้จะแนะนำยังไงจริง ๆ ว่าถ้าเราลงเป็นปาร์ตี้แล้วเราไม่มีคนแบกในดันแดคูล่าตอนนี้เราจะทำยังไงเพื่อให้มันไม่ มันไม่ใช่ว่าจะทำยังไงให้มันผ่านเมื่อกี้มาร์ชเขาแบบอธิบายแล้วแหละว่ามันมีวิธีให้มันผ่านอยู่ เพียงแต่เพื่อนในปาร์ตี้ก็ก็จะต้องเข้าใจ step การเล่นด้วยว่ายืนตรงไหนที่จะไม่โดนทะเลเลือด ยืนตรงไหนที่จะไม่โดนไอ้ระเบิดเลือดหรือ skill ของบอส ยืนตรงไหนที่ ที่มันจะทำให้เราไม่ตายเอางี้ดีกว่า ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าสำหรับดันแดคูล่าไม่ว่าจะเป็นโซโล่หรือว่าแบกเพื่อน ผมพอจะเข้าใจ step ของบอสแล้วก็น่าจะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับผมนะสำหรับผมนะ ประมาณนี้แล้วกันครับ แต่อย่างที่เห็นดันเอ่อ dungeon นี้ยากจริงๆครับ ไม่มีคนแบกก็ ก็ยากเลยแหละ ไม่มีคนแบกก็ยากเลย นะฮะแล้วไว้ว่ากันวันนี้ไปจริงๆละขอบคุณมากครับผม